สวัสดีอ่าอีกหนึ่งวันนะครับผมทุกคน ก็วันนี้ก็เหลือแค่การเกี่ยวข้าวแค่นิดเดียวนะทุกคน แต่คนจะต้องเก็บข้าวเหมือนกันไอ้ ไอ้วันอ่าเมื่อวานนะทุกคน ให้ทุกคนดูคนจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกนี้ครับจะทำให้ข้าวมันแฉะนะครับ เราจะเก็บไม่ได้นะทุกคน และ อี พี นี้ก็ควรจะเป็น อี พี การเกี่ยวข้าวแบบ นิดเดียวนะ มันชันได้ไม่แน่ใจผมจะถ่ายให้ทุกคนดูได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย ก็มาถึงที่ไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ โอ้ บรรยากาศก็โอ้โห มีฝนปล่อยๆแล้วก็มีทะเลหมอกนิดๆหน่อยๆนะทุกคน คือหมอกมันหนามากแล้วครับทุกคนแล้วมันก็ค่อนข้างจะทึกนะครับ มันทันให้การวิสัยทัศน์ในการมองก็มองได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวเลยดีกว่าครับ ข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวก็เหลือแค่ตรงนู้นนะทุกคนตรงนู้นนะนี่ครับผมตรงที่มีต้นไม้ตรงนี้นะครับโอ้โห หวังว่าเราเดินลงไปเราคงจะไม่ล้มนะครับทุกคน ถ้าล้มนี่แย่เลยนะ ทุกคน ผมกับพ่อและก็แม่สามคนนะผมเราก็เกี่ยวตรงนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โห แต่คือเราจะมาแบ่งเหมือนกับวันนั้นไม่ได้แล้วนะครับทุกคน คือว่า ฝนมันตกครับผมทำให้ข้าวมันเปียกนะเราจะขนไม่ได้นะครับผม ถ้าเราขนไปนะเราไปตีข้าวนะครับผมข้าวมันจะไม่เอ่อข้าวมันจะไม่ออกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่พักก่อนดีกว่าครับผมทุกคน โอ้ยทุกคน ขึ้นมา ข้างล่างมาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับ แล้วก็เจอแตงสามลูกนะครับทุกคน นี่นะครับ เฮ้ย ได้แตงสามลูก เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอ้ยเราก็ควรจะต้องมาเก็บมันนะไม่ได้แล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่าย อี พี ต่อไปนะครับตอนที่เราอ่าเอาเข้ามาเก็บไว้แล้วก็สูงๆไว้ตรงนี้เยอะเลยนะครับทุกคนแล้วเราขนกลับบ้านแล้วแล้วเอาไปตีเลยอีกทีนะครับผมดูว่าไร่ของพ่อนะผมทั้งฝั่งฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ด้วยนะครับผมและอีกฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับทุกคนมันจะได้สักกี่กระสอบนะครับผมทุกคนก็รอดู อี พี หน้านะคะรอรอรอนะคะทุกคนโอเคและสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการ เกี่ยวข้าวเล็กๆน้อยๆสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นการแบกข้าวนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบวิดีโอประมาณแนวของผมประมาณนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย